กลับมาอีกครั้งกับ Justiceleague Cosmic Chaos นะครับ ภารกิจของเรายังคงอยู่ต่อเนื่องครับ ตอนนี้ก็กำลังพยายามหาทางช่วย The Flash กลับมา เดี๋ยวไปหา Aquaman เขาน่าจะมีข้อมูลอะไรที่ช่วยพวกเราได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับ มันคือ buff ของ Aquaman จริงด้วยนะฮะ ไอ้ลำแสงเรืองๆพวกนี้อ้าวเจ้าหอย แกกลับมาเป็น mini boss แล้วเหรอ โอ้โห เราอุ้มเขาไม่ได้นะ เอาลุงขอโทษ ขอโทษครับลุงผิด จุดไปหน่อยอ่ะ ทีมเวิร์คโคตรเจ๋งเลยอ่ะ เรามีปัญหาละ มีอะไรเหรออควาแมนพลัง Speed Force ที่ฉันอ่านได้เนี่ย มาที่ประภาคาร ต้องเป็นแฟลชแน่ๆเลย เราต้องรีบเข้าไปจัดการ พยายามเคาะประตูหรือยัง ไม่ใช่เวลาเล่นมุกแบทแมน รีบไปดูกันดีกว่าว่าฉันเจออะไร มีทางเข้าใต้น้ำโว้วอย่าบอกว่าแหวกคลื่นได้ เชโด ฉันทำเองแหละ โคตรเฟี้ยวเลยเพื่อน รีบเข้าไปแล้วก็หาตัวแฟลชโชคดีเพื่อน ฉันมีที่อื่นต้องไปแล้ว เยี่ยมจริงๆ ผมคิดว่าเราจะได้เล่นทุกตัวนะฮะ แต่จริงๆแล้วได้เล่นแค่ตัวหลัก แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็น sidekick นะฮะ นึกว่าจะได้เป็น The Flash แบบ แล้วก็เป็นความแมนแบบ อะไรแบบนี้นะ แล้วก็เป็นไซบอร์กแบบ อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ตอนนี้เราเป็นได้แค่ Wonder Woman Superman Batman ต่อกันเลยดีกว่านะ ประตูมิติอีกแล้วเยี่ยมเลย เข้าไปเลยใช่ไหม โอเคไซบอร์กรู้ไหมเราอยู่ที่ไหนอ่ะ แปลกจังแฟลชนั่งรอเราอยู่เฉยๆหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ใจเย็นพวก เย้ยแบรี่อู้เขาไม่ได้วิ่ง เขาไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนะครับ คงไม่ได้ยินเสียงฉันแล้วอ่ะ ได้เวลาหยุดวิ่งแล้วกลับบ้านได้แล้วพวก ทำไงดีวิกเตอร์ มีไอเดียไหม ต้องหยุดคลื่นพลังงานรอบตัวเขา ดูว่ามีอะไรบ้าง เจ้านี่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ โอ้โห มันมีกรอบกันหมดเลยอ่ะ หันหลังไปอย่างเท่ๆ นี่เป็นไง ไหนต้องไปทางไหนต่อ อันนี้เข้าไปช่วยได้หรือเปล่าคุณครับ โอเค ดึงแรงขนาดนี้หน้าเขาไม่แหกได้ไงฮะ ดึงด้วยแรงของชาวคริปโตเนียนเนี่ย ไปดีกว่าก่อนที่แฟลชเขาจะใช้พลังงานมากไปจน โอ้โห <laughs> เมื่อกี้ผมแค่ทดสอบปลานี่มัน อุ้ยโอ้ยของใหม่ โอเค จบง่ายๆ นี่อะไรอ่ะ ให้มันแล้วแล้วไป Justice Justice เสียงเครื่องจักรเต็มไปหมดเลยนะฮะ ช่วยมารวมที่เดียวกันหน่อยได้ไหมอ่ะ แล้วก็ ช่วยรับลมหายใจน้ำแข็งของผมไปหน่อย โอ้โอ้โดนเต็มๆ เหมือนปืนนายจะแรงขึ้นนะ Level up พอเข้าไปที่ปลอดภัย The Flash น่าจะกำลังวิ่งจนหมดแรงเลยนะเนี่ย เฮ้ย อาวุธที่สร้างจากพลัง Speed Force ใช่ไหมเนี่ย เราสายไปไม่มีปัญหาเพื่อนเรายังช่วยได้นะ อาวุธชิ้นนี้อันตรายเกินไป เราต้องทำลายทิ้ง เสี่ยงเกินไปที่จะทำแบบนั้น เราต้องเอากลับไป และดูว่าทำอะไรกับมันได้บ้าง โอ้ มันจุดอันนี้ได้ครับ แล้วไงต่อช็อตอะฮะ โอ้ มันเปิดประตูได้เลยอะสะดวกมาก เย้ย แล้วมันก็ยังมีพลังในการช็อตไฟฟ้าด้วยนะ แค่เดินผ่านก็ช็อตได้ครับ เหมือนสตาโร่จะบ่นว่าอาวุธนั้นมันกากแล้วไม่อยากได้หรอก เทียบกับสิ่งที่เขามีอยู่ตอนนี้นะครับเดาว่าคงมีอะไรที่อันตรายมากๆอยู่นะ ฉันต้องทำไงกับแกอุ้ย จบสำหรับพวกปลาเล็กก็ถือว่ารุนแรงมากครับ สามารถช็อตจากด้านข้างได้เลยเนี่ย ผมไม่ต้องเล็งนะเนี่ย เฮ้ย โอเค เอาของกลับมาด้วยได้ครับ แผนคืออะไร เข้าถึงเขายังไงดี เขาเร็วมากเลย นั่นสิ ความเร็ว เราก็ผ่านประตูมิติเข้าไปไง เป็นวิธีเดียว วิกเตอร์ ดูวิธีว่าเชื่อมคอมพิวเตอร์กับประตูมิติบริเวณใกล้เคียงนี้ได้ไหม ได้เลย โอ้ เราก็วาร์ปเขาให้พุ่งเข้ามาแทนนะครับ ฉลาดนี่ โชคดีเพื่อน ไปช่วยแฟลชกลับมาให้ได้เดี๋ยวเอาปืนแฟลชไปเล่นด้วยนะครับ นี่เป็นไงล่ะ โคตรเจ๋งเลยอะซุปบอกนะ That was awesome ไป ใกล้ถึงเที่ยงเนี่ย โอ้ มันเชื่อมกันเป็นทอดๆนะเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเรามาด้านนี้ก่อนก็อาจจะได้เปิดหีบจบๆไปแล้วนะ ไปกันต่อ เย้ย เจ้าพวกนี้ก็สปอนได้รวดเร็วมากเลย อันนี้เข้าไปข้างในเลยหรือเปล่า เหมือนแฟลชอยู่ข้างหน้า ไปกันเลยพวก The Flash รออยู่ อยู่นั่นไง แต่มีปลาดาวน่าเกลียดอยู่บนหน้าด้วย ช่วยเขาออกจากที่นี่ดีกว่า เฮ้ย โอ้โหนั่นคือสตาโร่ตัวจริงใช่ไหมฮะ ตัวเบิ่มเบิ่มเงียบซะ เขาไม่ค่อยถูกคอกันนะฮะ ใจเย็นๆพวก อย่ามาพูดกับฉันแบบนั้น ฉันไม่มีเวลาสำหรับเรื่องไร้สาระของนาย มีคนต้องสร้างความบันเทิงให้นายแทนแล้วล่ะ เฮ้ยโหโคตรเท่ เชโด โชคดี ขอให้โชคดีกับการหยุดความเร็วแสงนะ ฉันว่าพวกนายมีวิธีหยุดเจ้าพวกนั้นนะ มิกซี่จะหนีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หยุดฉันเหรอ ต้องจับให้ได้ก่อนนะ โอ้โห ฉันยังไม่จบกับแก กลับมานี่ มิกซี่ทำอะไรฮะ เขาช่วยเราเหรอ Holy shit ดึงออกเลยได้ไหมอ่ะ แป๊บนึงขอประเมินสถานการณ์ก่อน เย้ย อ๋อ มีโล่อยู่นะฮะ เจ้าไก่ฟ้า <laughs> ทำไมจากปลาแล้วกลายเป็นไก่อ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เย้ย มันไหม้ได้แล้วฮะ อุ๊ย นี่ ลมหายใจน้ำแข็งแล้วเอาเลือดของนายมาซะ อุ๊ย อุ๊ย นี่ ไก่ย่าง Holy shit ก็ไม่เท่าไหร่นี่อุ๊ย โอ้โหขอลองต่อยหน่อยละกันโอเค เรามาแล้วเราก็เตะมันแฟลชยังไม่ค่อยได้สติเปิด portal กลับฐานเลยดีกว่าได้ไหมประตูมิติเปิดกลับไปที่ Happy Harbor เลยครับน่าจะเป็นทางกลับของเราโอ้ ตอนที่ซาโร่แปะหน้าเราเนี่ยครับเราจะได้ฝันดีๆแบบที่เราต้องการนะคนส่วนใหญ่ก็เลยไม่สามารถต้านทานมันได้นะครับ Come back when you're ready มีอะไรอีกไหมอ่ะไม่มีแล้วนี่กลับเลยครับ Rescue the Flash ได้แล้ว Achievement เด้งขึ้นนะครับเอาละ Regroup กับ The Flash ที่ Mount Justice นะฮะเจ๊ Flash นายเป็นไงบ้าง ขอบคุณที่ช่วยนะพวกนึกว่าจะต้องวิ่งลู่นั่นไปไม่จบไม่สิ้นซะละใจฉันมันดีใจที่ได้กลับมามีสติครั้งนะดีแล้ว Flash Lantern กับฉันก็ผ่านตรงนั้นมา Flash มันพูดเร็วมากฮะไม่มีอะไรที่ฉันทำได้มั่งสิแป๊บหนึ่งนะ เจอสตาโร่ละให้คะแนนฉันคืนบ้างนะอ๋อฉันก็แค่วิ่งไปทั่วเมือง Happy Harbor จนเจอแค่นั้นเองเราจะไปที่ไหนนะอยู่ในท่อสตาโร่จะซ่อนอยู่ในท่อใต้ดินนะฮะโอเคจะมีข่าวดีพวกโอเคเหมือนประชากรใน Happy Harbor เนี่ยพร้อมจะเชื่อใจเราอีกครั้งแล้วครับไม่เป็นไรพวกอ๋อเขาเคลียร์ใจกันฮะเราไม่ต่างกันนะพวกไม่ใช่ฮีโร่ทุกคนที่เกิดมาเพื่อเป็นฮีโร่นะนายต้องเป็นนายกเทศมนตรีที่ดีแน่ๆสแนปปี้เพราะนายนั่นแหละแบทแมนโอเคสามัคคีกันแล้วฮะตอนนี้ก่อนอื่นที่เราจะไปเนี่ยโอเคครับเรามากับชุดใหม่อีกแล้วอ่ะเติมเลือดเติมอะไรกันเรียบร้อยแล้วครับไปถล่มซาโร่ในท่อกันดีกว่าลงท่อเลยนะฮะท่อเดิมที่เราเคยทำน้ำท่วมหรือเปล่า ใช่แน่เลยอ่ะหยอ น้ำมันลดนะฮะนั่นทางเข้าของพวกเราเองรีบไปกันดีกว่า ฮัลโหลตรวจสอบรอบๆได้เลย ไม่พังนะฮะแผงวงจรครับอุ้ย ต่อยแผงวงจรได้เลยอ่ะอุ้ยเชโด เป็นกองทัพเลยเยอะมากถึงแม้จะสำหรับพวกเราก็ตามเรียกว่าเยอะมากจริงๆสุรกายปลาพวกนี้นะฮะมาเยี่ยมกันน่ารักจริงๆเลยแต่ได้เวลาพวกนายออกไปแล้วเดี๋ยวกาดจะหาทางออกให้อุ๊ย นี่กาดของนายเหรอ มันไม่มีหลอดเลือดอะพวก มันยังตามเราอยู่เลยอ่ะโอ้กลายเป็น เกมแบบหนี cutscene แล้วฮะตัวมันใหญ่มาก จัดการเลย ไปกันต่อ ขอทางหน่อยครับไม่มีเวลาเล่นด้วยแล้วนะโชโอเคเฮ้ยเนี่ยมัน warp มาพวกตัวนั้นไป โชโชโชรีบไปรีบไป รีบไปรีบไปอุ๊ยโอ้โหมันทำลายบล็อกใหญ่ได้โคตรแข็งแกร่งอย่ามัวแต่ combo สิเพื่อน มันจะตามทันแล้วอย่ามัวแต่ combo <laughs> มันตามทันแล้ว ผู้โชคดีเนี่ยมันมัวแต่ combo ครับทุกคนโอ้พระเจ้า เอาวิ่งมาให้เต็มที่เลยไม่ทำลายตรงนี้ไปด้วยล่ะ โอ้มันซะเหนื่อยเลยฮะ ได้เวลาสู้แล้วใช่ไหมล่ะ นี่นี่นี่ไม่ต้องกลัว กำลังเสริมมาแล้วกลับไปคุยกับรากมะม่วงโอ้ยสุดยอดและนั่นแหละกำลังเสริมขอบคุณมากเลยพวกไปเจอกันข้างนอกดีกว่าผมเมื่อกี้เล่นเอา เกมแหลกนิดนึงเลยนะฮะเราต้องหาวิธีจัดการกับเจ้ากองทัพเมื่อกี้นะฮะน่าจะต้องให้มิกซี่ส่งมันไปมิติที่5เลยนะเอาแล้วตีกันแล้วฉันเบื่อความไร้สาระของนายแล้วเล่นเป็นเด็กๆไปได้จะทำไมฉันจะจับฉันกลับเข้าแท้งเหรออยากรู้ไหมล่ะงั้นก็มาเลย โอ้มันทำลายรูปปั้นครับทำลายทรัพย์สินสาธารณะทำไมมิกซี่มันไม่สู้อ่ะเพื่อนไม่ใช่พวกเดียวกันแต่ก็ไม่รู้นะว่าทำงานร่วมกันหรือเปล่ากังวลเรื่องพวกนั้นไม่ได้หรอกต้องจัดการกองทัพที่อยู่ใต้เท้าเรามากกว่าเจอทางเข้าลับแล้วต้องไปจัดการแล้วพวกช่วยเลดี้หน่อยนะเขาโดนจับมาหลายตอนละเอาละรีบไปด่วนๆเลยนะไปรวมตัวกับทีม B นะครับทีม B ก็ทีม Flash นั่นเองเราจะจัดการกับกองทัพของ Starro กันโอ้โหนี่ต้องบินข้ามเกาะเจอแล้วทีม B นี่เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะความแมนกับ Green Lantern อยู่ด้านไหนละจริงเราจะเก็บเวลให้เยอะกว่านี้ก่อนก็ได้นะฮะแต่ไม่เรามาได้ไกลมากพวกเข้าไปให้สุดกันเถอะพร้อมที่จะช่วยโลกหรือยังไปเลยครับได้เวลาช่วยโลกแล้วแผนหลักคืออะไรเราจะทุบหินพวกนั้นให้ทะลุแล้วก็เข้าไปเมื่อเข้าไปแล้วแผนง่ายมากทะลุเข้าไปแล้วก็ทำลายแล้วก็ทะลุเข้าไปแล้วก็ทำลายนะฮะห้องนี้ไม่ใช่เหรอกองทัพสตาโร่อยู่โอ้อย่าบอกนะว่าไม่นะเราช้าไปโอ้มันน่าจะเปิด portal ไปที่ฐานของเราหรือเปล่าฮะ ต้องการความช่วยเหลือจากมิกซี่แล้วล่ะแบบนี้มันกำลังปิดเกราะของฐานเรานะฮะเขาเรียกว่าเกราะพลังงานของฐานเรานะครับต้องรีบไปจัดการ เยอะมากเลยอ่ะ เกือบไปแล้วอ่ะเกือบระเบิดแล้วอย่าเพิ่งรีบฉลองเลยซาโร่มา ไม่ โอ้ โอ้มันบุกฐานเราแล้วอ่ะแย่มากครับแบบนี้ ทีมบีรีบเข้าไปเร็วนึกว่าจะจัดการซาโร่เลยนะฮะ โอ้ย เชียบหายแล้วเพื่อนเสียงมันระเบิดเลยหินระเบิดด้านนอกมันปิดทางเข้าแล้วมันเป็นกับดักมันแค่อยากขังเราไว้ที่นี่โอ้มันขังเราไว้ที่นี่แล้วก็ถล่มเมืองแล้วนะฮะตอนนี้มันยังไม่สายเกินไปเราเป็น Justiceleague เราจัดการได้พวกนายรีบไปพูดดีๆฉันจะอยู่ที่นี่โอเคหาทางออกฉุกเฉิน จากที่นี่นะฮะ นี่ปาเลเซอร์ไปให้หมดเลยจัดการซิแฟลช นี่เขาเรียกว่าสามัคคีคือพลัง สตาโร่หยุดความบ้าคลั่งนี่ซะหยุดเหรอทำไมล่ะชาวอเมซอนฉันเพิ่งเริ่มพูดแบบนี้ละฮะพลังของ Lantern อควาแมนและ Speed Force ของ Flash นี่มันทำให้ฉัน unstoppable หยุดไม่ได้ละฮะนั่นพลังอะไรนะพลังมิกซี่กลับไปอยู่ในตู้ซะพวกเขามาช่วยเมืองนะฮะด้วยพลังใหม่ของข้ารวมกันฉันไม่ต้องใช้พวกแกแล้วมิกซี่ระวัง แย่แล้วอุ้ยเฮ้ยจับมิกซี่ไม่ได้โคตรเฟี้ยวฉันจะเป็นสิ่งมีชีวิตมิติที่5และนายก็จะไร้ค่าไงล่ะจักรวาลเป็นของข้าและไม่มีอะไรที่พวกเจ้าทำได้เย้ยกลายเป็นเพรสเซลนี่มันไม่ใช่หนึ่งในแผนมันไม่ควรเป็นแบบนี้ขอให้โชคดีกับการถูกกักขัง ในมิติโชคดีละกันเหมือนจะโดนโดดไปขังในมิติอื่นนะฮะโอ้ว่าไงซูเปอร์แมนหัวท้ายรวมไปหมดเละเทะเลยนะโอ้หัวฉันร่างกายฉันโอ้รู้สึกถึงคลื่นวิทยุเต็มไปหมดเลยก็เป็นแบบนี้แหละทะลุผ่านรูหนอนต่างมิติมาอย่ามาพูดว่าฉันไม่ช่วยอะไรละกันเฮ้ยเฟียวครับมิกซี่ช่วยเราพลังของนายใช้ไม่ได้ที่นี่นะโอ้แล้วตอนนี้ล่ะไม่มีถัดจากนี้แล้วเราแพ้แล้วทำตัวให้ชินกับมิติที่5ซะเพราะคงไม่ได้ไปจากที่นี่นายยอมแพ้ไม่ได้นะพวกจะไม่ได้ยอมแพ้แล้วซาโร่ล่ะแบทแมนวันเดอร์วูแมนล่ะเราต้องตามหาพวกเขานะมันไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วนายต้องเคลียร์เรื่องนี้นะมิกซี่ฉันลบตัวเองจากเรื่องนี้แล้วฉันจะตามนายไปบ้านของมิกซี่นี่นายอยู่ที่นี่เหรอเพื่อนเหงาแย่เลยนะเหาะคอตกเลยนี่บ้านนายเหรอมันดูมิติที่5มากๆเลยฉันเข้าใจนะว่ารู้สึกแย่แต่เรายังพลิกเกมได้สตาโร่ชนะนายแค่ครั้งเดียวเองอะเรื่องใหญ่เหรอฉันแพ้เป็นพันๆครั้งแล้ววันนี้แพ้สตาโร่เนี่ยไม่เหมือนแพ้พวกนายดูฉันสิแผนพังพลังถูกขโมยโดนแฟนทิ้งด้วยแฟนทิ้งเหรอทำไมก็เธอบอกว่าฉันหมกมุ่นกับพวกนายมากเกินไปฉันก็เลยติดอยู่ที่นี่คงติดตลอดไปฉันรู้นะว่ารู้สึกแย่แต่นายไม่ต้องอยู่คนเดียวก็ได้มาช่วยกันหาเพื่อนดีกว่าฉันไม่มีพลังแล้วนายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะต่างมิตินั่นแหละพลังของนายช่วยฉันหาเพื่อนนะแล้วจะได้พลังกลับมาโอเคไหมล่ะถ้าฉันตอบตกลงจะปล่อยฉันไหมจะปล่อยฉันไว้เฉยๆไหมโอเค ล้านล้านปีแล้วก็3นาทีที่แล้วเนี่ยฉันทำ beacon เครื่องส่งสัญญาณหาทางกลับบ้านนะฮะฉันคิดว่ามันน่าจะยังทำงานอยู่นะหาได้จากไหนล่ะก็คงอยู่แถวนี้แหละใช้ Super Eyes ของนายมองหาสิไปซะเขาให้ข้อมูลเราครับเราก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมแน่ใจว่าเกมน่าจะมาได้เกินครึ่งทางไปมากแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราต้องตัด part กันตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยกลับมาตามหาเพื่อนในมิติที่5กันต่อนะครับผมก็จากกันไปเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับไปตาเลเซอร์ไม่ได้อ่ะ